มื้อนี้ลุงอ้วนพาพี่น้องมากินเมนูบ้านๆครับ ได้กินปีละครั้งคือกันนะครับพี่น้อง ก้อยจักจั่นครับ นี่ครับ อันนี้ที่ลุงอ้วนเด็ดปีกไว้แล้วครับ อันนี้ก็จะไปคั่วครับ คั่วแล้วมาตำใส่มะม่วงป่า เตรียมมะม่วงป่าครับนี่ครับ มะม่วงป่าได้มา เอามาก้อยใส่จักจั่นครับ สวัสดีครับ FC ที่รักทุกคนครับ ลุงอ้วนจากลูกอีสานพากินพาเที่ยวครับ มื้อนี้ลุงอ้วนพาพี่น้องมากินเมนูบ้านๆครับ ได้กินปีละครั้งคือกันนะครับพี่น้อง ก้อยจักจั่นครับ นี่ครับ ใส่บักม่วงป่าครับพี่น้อง ว้าว อันนี้ที่ลุงอ้วนเด็ดปีกไว้แล้วครับ อันนี้ก็จะไปคั่วครับ คั่วแล้วมาตำใส่บักม่วงป่า จากสามหน่วยพอนะครับ เดี๋ยวลุงอ้วนปอกเปลือกกันครับ อันนี้ลุงอ้วนคั่วมาแล้วนะครับ ตำนะครับ จักจั่นได้กินเดือน 3 เดือน 4 ครับพี่น้อง เอาลุงอ้วนตำพอหยาบๆ นี่ครับ พอเป็นตอนโคโลเคเล บ่ให้ละเอียดหลาย แล้วก็นี่ครับ พริกป่น ข้าวคั่ว ผงชูรส แล้วก็น้ำปลา เอาตำมะม่วงใส่ก่อนครับ ตำมะม่วงใส่ไปเลย คนยังไง ไอ้มะม่วง พริกป่น นี่ครับ ลุงอ้วนมักเปรี้ยวใส่ลงไป ข้าวคั่วพี่น้อง เฮ็ดคือก้อยกะปอมนี่ครับพี่น้อง แบบเดียวกัน นี่ผงนัวครับ หยอดน้ำปลานิดนึง อันนี้น้ำปลาร้า ไอ้ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยพี่น้อง จะใส่หลายเด้อครับ เดี๋ยวมันแก่ยาก คันบ่เค็มเฮาจั่งเติมเอา โขลกเลยครับพี่น้อง ใส่กันแคนๆ ได้ปะเนี่ย หอมตลอด บ่ได้กินโดนนะครับ อันนี้ก็ปีละครั้งคือกันนะครับ ชิมก่อน ใส่ม่วงอีกพี่น้อง ครับ จะหอมลงเลยไปเนี่ย ปรุงได้ที่แล้ว แล้วลุงอ้วนหยอดน้ำปลาอีกนิดนึง อันนี้หอม อันนี้พริก มักเผ็ดก็ใส่ลงไปอีกครับ มาพี่น้อง ตำ ใส่อะไรครับ งัดขึ้นมา มื้อนี้บ่ได้ผักกระโดนมาพี่น้องเอ้ย เสียดาย ผักเม็ก คือกัน พี่น้อง พูดนะ ไป แซ่บนำลุงอ้วนครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คน ทุกหม่องทุกบ่อนครับ พบพ้อกับลุงอ้วนจากลูกอีสานพากินพาเที่ยว คือเก่าแล้วครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาแซ่บนำกันครับ กับเมนู ปีละครั้ง เมนูบ้านๆครับพี่น้อง บ้านคักบ้านแน่ครับ นี่ครับ ก้อยจักจั่นครับ หรือตำจักจั่นใส่บักม่วงป่า อู้ย พี่น้อง อดซ่อนเด้ พูดล่ะ มา มา มาแซ่บกันครับ พูดล่ะ เสียงขูดครก <laughs> เป็นตาแซ่บขนาด มาเด้อพี่น้องเอ้ย ทางไกล ทางไกล ฝั่งไทย ฝั่งลาว ต่างประเทศเนาะครับเนาะ มาแซ่บนำลุงอ้วน ก้อยจักจั่นครับ หรือตำจักจั่นใส่บักม่วงน้อย บักม่วงป่าครับ มื้อนี้ อ่ะ ข้าวเหนียวนำ อ่ะ ขอวางนี้เด้อพี่น้องเด้อ เอา บ่เว้าหลายใหญ่ห้างแล้วพี่น้อง หิว ลุยเลย มื้อนี้บ่มีแนวซดน้ำเลยพี่น้อง แข็งๆเลยบัดนี้
แซ่บหลายสิ
ฮ้อนพี่น้อง มื้อนี้ผักได้มาบ่หลายพี่น้อง เขือเปราะ บักถั่ว ลูกโดด ผักสะแหน่ครับ ผักชี ต้นหอมครับ หัวหอม เมนูง่ายๆ พี่น้อง แซ่บๆ รสชาติมันจะออกหอมๆ คือเฮากินแมลงครับ แต่ว่าก็บ่หอมแฮง มันยังเป็นเนื้อจักจั่นอยู่ คันพี่น้องคนที่เคยกินสิรู้ แล้วก็มาตำใส่บักม่วงน้อยนะครับ บักม่วงป่า ลุงอ้วนได้มามื้อนี้ แซ่บเข้ากันคัก บักม่วงป่ามันสิเปรี้ยวจี๊ด แล้วก็มาเจอกับเครื่องลาบเฮา ข้าวคั่ว หัวหอม พริก พวกผักต่างๆ เนี่ยครับ เวลาคนใส่กัน แซ่บ คันคนเคยกินในก้อยกะปอมไหมพี่น้อง ก้อยกะปอม คล้ายๆ กันครับ แต่ว่ากะปอมมันจะหอมกว่า แต่ว่าอันนี้มันเป็นแมลงครับ รสชาติแบบบ้านๆ นะพี่น้อง บางคนก็ว่าลุงอ้วน บรรยายรสชาติให้ฟังนำเลยเด้อ อยากรู้เวลากินอิหยังเนี่ย ครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง พูดถึงนะ ลุงอ้วนบ่ได้กินเนี่ย ตั้งแต่เป็นบ่าวแล้ว พอมาเฮ็ดยูทูบนี่ก็เลยมีโอกาสได้กินครับ บังเอิญไปตลาดมาพี่น้อง ปกติมันสิมาช่วงเดือน 3 เดือน 4 จักจั่นเนี่ย ช่วงหน้าแล้ง ตั้งแถวบ้านลุงอ้วนนี่ ทางภูเรือพี่น้อง เพิ่นสิได้มาก่อน ทางจังหวัดเลย ทางภูเรือ สิได้กินจักจั่นก่อนหมู่เลย บางทีก็มาจากฝั่ง สปป.ลาวครับ จักจั่นเนี่ย ของเพิ่นสิออกก่อน แซ่บพี่น้อง ต้องลองครับ เสียอย่างเดียว บ่มีแนวซด <laughs> นะ บรรยากาศกำลังสิมืดแล้วพี่น้อง โพเพนะครับ เจอลูกโดดไป เอาเรื่องนะพี่น้อง รสชาติบ่เคยเปลี่ยนนะ แซ่บ ตากล้องลุงอ้วนอยากลองไหมครับ ลองมึง เอาให้ตากล้องลุงอ้วนก่อน อยากลองดู กินแล้วบอกด้วยนะ รสชาติเป็นไง
อร่อยดีนะ กินง่าย
อร่อยไหม
หอม หอมข้าวคั่ว
หอมข้าวคั่ว ยอดเบญน้ำพี่น้อง อ้วนเก็บมา ฝั่งน้ำ ฝั่งหนอง นี่สิออกฝาดๆ เปรี้ยวๆ มา คือผักกระโดนครับ ให้พี่น้องเบิ่งกัน นี่ครับ เบญน้ำครับ ตากล้องเอาอีกไหม เสียดายนะ ปีละครั้งนะ นะพี่น้อง แซ่บมาต่อ ลุงอ้วนครับ เริ่มตื้อๆ ครับ เอาแล้วพี่น้อง สำหรับเมนูนี้ครับ ได้กินปีละเทื่อครับพี่น้อง คือกันกับก้อยมดแดงเลย อันนี้คือก้อยจักจั่นครับ ใส่บักม่วงป่า ถือว่าเป็นเมนูบ้านๆ คักครับ แซ่บ มันเป็นสูตรบ้านๆ เฮาครับ ตำบักม่วงป่า ใส่ข้าวคั่ว ใส่หัวหอม ใส่พริกป่น แล้วก็ผักเคียงหลายๆ มาแกล้ม แล้วก็จักจั่นมันเป็นแมลงธรรมชาติพี่น้อง มันเกาะตามต้นไม้จังซี่แหละครับ แซ่บ เนื้อมันแซ่บ คันคนมักสายพวกแมลงเนี่ย ถือว่าโอเคครับ กินได้ แซ่บ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เมตตาให้เกียรติติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับ ฝนมาแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฮักกันแพงกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ลุงอ้วนด้วยครับ ช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยว ทั้งทางยูทูบ ทางแฟนเพจ แล้วก็ทางติ๊กต็อกครับ สำหรับมื้อนี้ก็จากลากันด้วยบรรยากาศดีๆ แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ปูนปูน